พูดวายุ เจ้าช่างกล้ามากนะ
อีน้ำเฟย
ใช่แล้วข้าเอง ข้ารู้ความลับเจ้าแล้วจะฆ่าข้าปิดปากหรือเปล่าล่ะ
หากท่านฉลาด ก็ควรหุบปากซะ
พอดีนายอยากให้ข้ามาเป็นหูเป็นตาให้ จะให้ข้าปิดหูปิดตาได้ยังไงกันล่ะ ตอนนี้เจ้ายังเอาตัวไม่รอด ยังมีเวลาไปสนใจพูดอคนีคนทรยศอย่างนั้นเหรอ
ท่านกำลังขู่ข้า ท่านรู้จักข้าน้อยไปแล้ว
ข้าไม่ได้ขู่เจ้า ข้ากำลังต่อรองกับเจ้าต่างหากแล้ว
ไม่ต้องเปลืองน้ำลายกับเขาหรอกข้าจะฆ่าเขาเองมา
อีน้ำเฟยท่านกล้าสู้ข้าเหรอคิดให้ดีนะวรยุทธ์ท่านใครเป็นคนสอน
ผู้วายุได้โปรดไว้ชีวิตด้วย เห็นแก่ความสัมพันธ์ที่เคยมีด้วยเถอะ
พอได้แล้ว ไปซะ ก่อนที่ข้าจะกลับคำรีบไปให้พ้นสายตาข้า
คุณชายเราไปกันเถอะ
ท่านพี่ ท่านพี่
คุณชาย
โป้อังโซ วันนี้ข้าจัดการเจ้าไม่ได้ขอฝากไว้ก่อนเถอะ
เจ้าเป็นไรไหม
ฉีอี้ซิน
อืม
โมอึ้งอะไรอยู่รีบรักษาพี่ข้าสิ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อได้ ยังดีที่เจ็บไม่ถึงภายใน แม่นางมีวรยุทธ์ล้ำเลิศวันสองวันก็หายแล้วล่ะ
ฉีอี้ซินเจ้าแน่ใจนะว่าพี่สาวข้าไม่เป็นไรไม่งั้นข้าไม่อภัยเจ้าแน่
อืม เฮ้ยนี่ เจ้าดูถูกฝีมือแพทย์ของข้าขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
ใครให้เจ้าด้อยกว่าปู่หมอปีศาจของข้าล่ะ
อืมอืม
เออท่านพี่เดี๋ยวเราลงจากเขาไปข้าจะพาท่านไปหาท่านปู่หมอค่อยรักษาใหม่นะ
ข้าไม่เป็นไรมากแล้วล่ะ พวกเจ้าไปได้แล้ว แต่ข้าไม่ไปด้วยนะ
อะไรนะ ท่าน ท่านจะไม่ไปกับพวกเราเหรอ
หัวเอ๋อ เจ้าลืมสิ่งที่เจ้ารับปากข้าแล้วเหรอ รีบไปเถอะ ข้าจะอยู่ที่ผาเหนือเมฆ
บอกมาเพราะอะไร
ไม่มีเหตุผล รีบไปเถอะ
ได้ ข้าจะอยู่กับเจ้าเอง
เกิด เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พวกท่านทุกคนจะอยู่ต่อกว่าจะหนีออกมาได้ไม่ใช่ง่ายๆเลยอะ
หมิงเย่สิงกลัวว่าอีน้ำเฟยจะกลับไปรายงานนาย และทำให้กงจือยี่ไล่ฆ่าเจ้า ใช่ไหม
ท่านพี่ ท่านคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ส่วนที่โป้อ้างเสาะต้องอยู่ ก็เพราะห่วงความปลอดภัยของหมิงเย่ซิน
ท่านพี่ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ข้ายินดีให้อีน้ำไฟฆ่าข้าดีกว่าให้ท่านเดือดร้อน
หัวเอ๋อ พี่คิดดีแล้ว พี่ต้องอยู่ที่ผาเหนือเมฆ เราสองคนถึงจะรอด
รอดงั้นเหรอ ท่านไปหากงจือยี่ จะรอดได้ยังไงกันน่ะ
หากต้องการให้เจ้าอยู่ งั้นต้องให้พูดอัคนีตายซะ
ใช่แล้ว การตายของพูดอัคนี จะทำให้หมิงเย่ซินรอดด้วย
พวกท่านพูดอะไรกันน่ะ ไม่ว่ายังไง หากทำให้ท่านพี่ปลอดภัยได้ ข้ายินดีตายเดี๋ยวนี้ล่ะ
หากเจ้าตายสิ่งที่พี่เจ้าทำมาทั้งหมดก็เสียเปล่า
หัวเอ๋อ พี่ไม่ได้ต้องการหัวของเจ้า แต่เป็นหัวของนาง
เป็นความคิดที่ดีอุบายสับเปลี่ยนสุดยอด
ความคิดอะไรอ่ะ สับเปลี่ยนอะไร
โอ้ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อืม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  อืมอืม เดี๋ยวทำให้ดู
หัวเอ๋อ พวกเจ้ารีบไปเถอะ โป้อังสอกกับฉีอี้ซินจะดูแลเจ้า ข้าเองก็หายห่วง
ท่านพี่ ท่านจัดการให้ข้าทุกอย่างแล้ว แล้วท่านเองล่ะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงข้า คงเบ้งแห่งบูลิม ข้าก็เป็นเช่นนั้น